ต๋อนนี้เฮามากิ๋นตำบะเขือ ซุปบะเขือเจ้านี่เน่อ ตำบะเขือตี้เฮาเยียะตี้ใส่ไข่ต้มตวยนะ มีแอมด้วยหยังก่อ ไข่หยังก่อนั่น ไข่หยังก่อ
ไข่ทรงเครื่อง
ไข่ทรงเครื่อง ซื้อมาจากกาดนะเจ้านี่ โอ้ โอดกำตุยๆ นะเจ้าเน่อ มา กิ๋นกับผักไผ่หอมด่วน กิ๋นกับต้นหอมผักชี แซ่บ คนอีสานเปิ้นจะฮ้องซุปบะเขือเนาะ แต่เปิ้นบ่ได้เอามาผัดอย่างเฮานะเจ้า แต่นี่สูตรของเจ้านางคือเอามาผัด นึ่งเพราะอะหยัง หอม รสชาติจะมีความหอมเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็แหมอย่างนึ่ง เอาไว้แหมบึด แบ่งไว้กิ๋นแหมบึด ก็ยังบ่บูดนะเจ้า เพราะว่าตำบะเขือเอาไว้เมินบ่ได้ มันจะจืด มันจะจ๋าง มันจะเสียนะเจ้าเน่อ เพราะฉะนั้นเฮาเอาผัดน้ำพริก คั่วน้ำพริกเหีย ลำก่อ แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ นั่นหยัง ต้นหอม ลำเจ้า มา มากิ๋นตวยกั๋นเจ้าเน่อ มากิ๋นตวยกั๋น ตำบะเขือ มา อร่อย ลำๆ เลยเจ้า ลำขนาดเด้อเจ้าเน่อนะ มากิ๋นตวยกั๋นมา อุ้ยเจ้า อุ้ย พริกเฮาบ่ต้องตำหื้อละเอียดนะ หื้อมันจะเป๋นลักษณะแบบนี้เน่อ เป๋นเส้นๆ ลำ ไปก่อนเน่อ สวัสดีเจ้า ขอกิ๋นข้าวก่อนเน่อ